สวัสดีครับผมลักนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง LuckFast นะครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ชื่อดังมากๆนะครับที่ชื่อว่าคุณโจโฉนั่นเองนะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะสำนักข่าวต่างๆออกข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เต็มไปหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะฮะเกี่ยวกับว่าคุณโจโฉยูทูบเบอร์หลักล้าน sub ของประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาได้ทำคอนเทนต์เข้าป่าครับแต่ว่าดันมีชาวเน็ตไปจับผิดเขานะหาว่าการที่เขาเข้าป่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการจัดฉากซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยมันลุกลามไปจนถึงขั้นมีการวางเงินกันหลักสิบล้านเลยแหละครับเป็นการเดิมพันกันนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันมีนักเขียนคนดังของประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหรอฮะเออเข้ามาเกี่ยวได้ยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยฮะเราสรุปมาให้ฟังในคลิปคลิปนี้แล้วก่อนอื่นเลยเนี่ยนะต้องไปทำความรู้จักกับคุณโจโฉกันก่อนเลยนะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีคนติดตามเยอะมากถึงสองล้าน sub ครับแล้วเขาเนี่ยชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเข้าป่าเดินป่าอะไรอย่างงี้นะเจอสัตว์แปลกๆมากอะไรมากนะมีสัตว์มีพงมีพิษอะไรเงี้ยเขาจับมาหมดแล้วพวกอะไรที่มันดูน่ากลัวงูแมงมุมแมงป่องหรืออะไรเงี้ยเขาไม่กลัวเลยนะฮะแล้วแต่ละคลิปเนี่ยเขาจะมีการสอดแทรกความรู้ต่างๆเข้ามานะว่าต้นไม้ต้นนี้มันเป็นยังไงสัตว์ชนิดไหนที่ต้องระวังอะไรแบบไหนที่เราต้องใช้ในการดำเนินชีวิตในป่าหรืออะไรเงี้ยเขาจะคอยสอดแทรกความรู้เหล่านั้นเข้ามาโดยตลอดนะซึ่งมันทำให้คนที่แบบว่าได้ดูเนี่ยเขาได้รู้วิธีเอาตัวรอดการใช้ชีวิตในป่าด้วยคนก็เลยชื่นชอบคอนเทนต์ของคุณโจโฉเป็นจำนวนมากนะฮะทีนี้เนี่ยอยู่ๆเนี่ยมันก็มีชาวเน็ตคนนึงครับเขาเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของคุณโจโฉนะบอกว่าสิ่งที่คุณโจโฉทำเนี่ยนะมันเป็นการจัดฉากซึ่งชาวเน็ตคนนั้นเนี่ยเขาพิมพ์ยาวเหยียดเลยนะเขาบอกเอาไว้นะครับในคอมเมนต์เขาบอกว่าขออนุญาตนะครับอันนี้คือคลิปหลอกตาคนดูสังเกตง่ายๆป่าที่คุณโจโฉทำคลิปชื่อป่าอะไรเป็นป่าอะไรป่าสงวนป่าอนุรักษ์ป่าชุมชนหรือป่าอะไรครับหรือจริงๆแล้วแค่ป่าเกาะเล็กๆสามวันสองคืนสองคนตากล้องอาหารน้อยนิดกับน้ำที่หามาแทบไม่ได้สภาพต้องอิดโรยหนูที่ดักได้คือหนูที่เตรียมมาเพราะว่าสภาพมันย้อนแย้งกับความจริงเตรียมน้ำเตรียมอาหารมาแล้วคืนแรกฝนตกทำไมไม่เปียกจริงๆแล้วถ่ายแล้วกลับไปพักที่บ้านมีอีกเยอะที่จับผิดได้เออเขาบอกมาอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็ใส่แฮชแท็กไว้ในตอนท้ายด้วยนะเขียนแฮชแท็กเอาไว้ว่ามาตอบคำถามผมด้วยนะโจโฉถ้าคุณคิดว่าผมพูดไม่จริงเออนี่แหละฮะเป็นประเด็นต้นเรื่องเลยมีคนมาเปิดไว้อย่างนี้นะซึ่งพอคุณโจโฉเขาไม่เห็นคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาก็กดหัวใจให้นะครับแล้วเขาก็คอมเมนต์ตอบกลับไปบอกว่าอันดับแรกเลยผมจริงใจกับคนดูทุกคนครับเจตนาผมชัดเจนว่าต้องการจะสื่ออะไรไม่ว่าจะสัตว์มีพิษพืชพันธุ์หรืออะไรก็ตามผมไม่ได้บังคับใครให้เชื่อผมผมทำเพื่อเป็นการสาธิตเผื่อต้องได้ใช้จริงๆถ้าคุณกล้าบอกว่าผมหลอกคนดูของผมคุณกล้าวางเงินสิบล้านไหมครับไม่ต้องว่าสามวันหรอกผมจะอยู่สิบวันให้คุณดูอ่าเนี่ยแหละฮะซึ่งคุณโจโฉก็ตอบกลับไปแบบนี้นะครับแล้วเขาก็เอาภาพตรงนี้เนี่ยมาโพสต์ลงใน Facebook นะแล้วก็บอกว่าคุณว่าเขาจะกล้ารับคำท้าคืนผมไหมเออเนี่ยแหละฮะซึ่งคนก็แชร์โพสต์ของคุณโจโฉกันไปเยอะมากนะครับ สองพัน กว่าแชร์เลยแล้วก็คอมเมนต์กันไปใหญ่เลยบางคนเนี่ยบอกว่าก็ให้คนท้าเนี่ยมาเข้าป่ากับคุณโจโฉเลยดิแล้วก็ใช้ชีวิตแบบตัวใครตัวมันให้หากินกันเองเนี่ยอยู่กันสักเจ็ดวันในป่านั่นแหละแล้วจะได้รู้ว่าคอนเทนต์ของคุณโจโฉเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าเออนะฮะหรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าคอนเทนต์ของคุณโจโฉเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะแล้วก็ทำให้เขาได้รู้ในสิ่งต่างๆมากมายในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งนั่นน่ะมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาติดตามคุณโจโฉต่อไป เพราะว่าเขาอะตามเพราะอยากดูสิ่งเหล่านี้อ่านะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยครับก็คือให้กำลังใจคุณโจโฉกันเยอะมากคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็บอกกันว่าเออเขาเชื่อว่าสิ่งที่คุณโจโฉทำเนี่ยมันไม่ใช่การหลอกลวงหรอกแต่ว่ามันเป็นการส่งต่อความรู้แล้วก็เรื่องดีๆมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เรื่องเรื่องนี้ถูกแชร์กันออกไปเยอะมากเนี่ยเรื่องราวมันก็ดูเหมือนจะจบลงเพราะว่าคอมเมนต์ตัวต้นเรื่องอันนั้นเนี่ยมันหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าปรากฏว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบซะอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อวานไทยรัฐเขาโพสต์ข่าวเรื่องนี้ครับลงบน Facebook ของเขาก็เขียนข่าวเรื่องนี้ลงไปทีนี้เนี่ยมีนักเขียนอยู่คนหนึ่งครับเป็นนักเขียนชื่อดังของประเทศไทยนามปากกาชื่อว่าคมฉานตะวันฉายเขาได้แชร์ภาพของข่าวไทยรัฐนะครับแล้วเขาก็เขียนแคปชั่นยาวเหยียดเลยเกี่ยวกับคุณโจโฉเอาไว้โดยเขาเนี่ยบอกเอาไว้ว่า ผมท้าโจโฉดีกว่าไม่ต้องถึงสิบล้านหรอกผมเอาวันละ ห้าพัน พอจะให้นอนในป่ากี่คืนบอกมาขอมีดอย่างเดียวติดต่อขออนุญาตเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่ป่าให้เรียบร้อยผมจะเอาเงินซื้อเครื่องฟอกไตให้โรงพยาบาลบอกวันมาได้เลยทำคลิปมานั่นน่ะมันไม่ได้เก่งกาจหรือวิเศษวิโสอะไรเลยคนที่เที่ยวป่าเขาก็ทำกันได้หมดแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวที่อยากรับคำท้าคนเที่ยวป่าจริงๆเขาคงอยากท้าโจโฉเหมือนกันเพราะว่าที่โจโฉมาอวดนั่นน่ะเขาทำกันได้หมดที่โจโฉมาทำคลิปนั่นน่ะบางเทปคนเที่ยวป่าเขายังขำเลยเออนี่แหละครับโอ้โหพิมพ์ไว้ยาวมากซึ่งนักเขียนคนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนโนเนมหรือนะแต่ว่าเขาเป็นนักเขียนชื่อดังอย่างที่บอกไปครับว่าเขามักจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งพอแกโพสต์เรื่องตรงนี้ไปปุ๊บโพสต์เกี่ยวกับคุณโจโฉไปปุ๊บทัวร์ลงแกหนักจัดเลยครับบอกว่าเฮ้ยคุณโจโฉเขาทำคลิปเนี่ยเขาไม่ได้มาทำคลิปอวดอะไรเลยนะเขาทำคลิปให้ความรู้ของเขาเฉยๆเองไม่ได้จะไปทำแข่งกับใครหรืออะไรสักหน่อยนะอ่านะฮะชาวเน็ตบนโลกออนไลน์เขาก็เออพูดถึงประเด็นนี้กันหรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าถ้าคุณรู้แล้วอ่ะคุณก็แค่ไม่ต้องดูไหมล่ะไอ้วิธีการเข้าป่าเอาตัวรอดต่างๆเนี่ยคนที่เขาไม่รู้ยังมีอีกเยอะแยะแล้วคนที่เขาอยากดงอยากดูคนที่เขาไม่รู้อยากศึกษาเนี่ยมันก็มีอีกเพียบจะเม้นอย่างนี้ทำไมนะซึ่งชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องที่คุณโจโฉทำไปเนี่ยมันมีประโยชน์มันมีสาระมันมีความรู้ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรจะสนับสนุนกันไม่ใช่หรอไม่ใช่มาเอามาขิงกันแบบนี้ว่าเออคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็มองในมุมไปนะว่ามันมีประโยชน์ในตัวของมันก็ไม่ควรจะมาขัดกันซึ่งล่าสุดนี้นะครับคุณโจโฉเขาก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีโพสต์คอมเมนต์พาดพิงถึงเขากลับมาเนี่ยเขาออกมารับคำท้านักเขียนคนนี้ครับโดยคุณโจโฉได้แคปชั่นเอาไว้บอกว่าผมขอรับคำท้าครับคุณพันชัยคงสนิทนามปากกาคมฉานตะวันฉายนักเขียนชื่อดังเกี่ยวกับธรรมชาติหนังสือเรื่องชื่อไปตามฝันคนรักป่าตะกอนป่าหันษาประดาน้ำแบกเป้ไปเก็บดาวและคอลัมนิสต์อีกมากมายเออเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนดังจริงนะเขาเขียนหนังสือไว้หลายเล่มเกี่ยวกับป่าเต็มไปหมดเลยนะโดยคุณโจโฉบอกว่าก่อนอื่นผมต้องกราบขออภัยที่แสดงกิริยามารยาทไม่ดีต่อโพสต์สาธารณะที่อาจารย์ได้เขียนไปบนหน้า Facebook ส่วนตัวและผมขอยืนยันจุดยืนว่าผมเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อยากพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมจากใจจริงเช่นท่านและหัวใจหลักของโพสต์นี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดอาจารย์ท้าผมและทุกๆคนว่า อาจารย์ขอวันละ ห้าพัน กี่วันก็ได้โดยใช้มีดเพียงเล่มเดียวและจะนำเงินทั้งหมดไปซื้อเครื่องฟอกไตให้โรงพยาบาลซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อส่วนรวมผมจึงขอรับคำท้าครับและขอพี่น้องเพื่อนฝูงที่มีจิตใจเป็นกุศลร่วมด้วยช่วยกันทำบุญใหญ่ก่อนสิ้นปีในครั้งนี้ร่วมกันหวังว่าท่านจะไม่กลับคำพูดของตนเองโดยส่วนตัวผมคิดยอดเงินในใจไว้แล้วครับและจะมีพี่น้องเพื่อนฝูงมาสมทบอีกหากท่านอาจารย์รับคำท้าโปรดคอมเมนต์กลับมาในเพจผมจะเริ่มสมทบทุนทันทีแต่ถ้าหากว่าเกินหนึ่งสัปดาห์ผมจะถือว่างานนี้อาจารย์แค่พูดเล่นและจบเรื่องกันไปและต้องขออภัยเพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เสียเวลาอันมีค่าของทุกคนมาอ่านโพสต์นี้ด้วยด้วยความเคารพอย่างสูงโจโฉ อ่านี่แหละครับซึ่งโพสต์โพสต์นี้ของคุณโจโฉเนี่ยก็มีคนแชร์กันมาเยอะมากถึง เจ็ดพัน กว่าครั้งเลยคือแบบเยอะมากจริงๆแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันอีกเป็นหมื่นๆครั้งเลยอะฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาคอมเมนต์กันบอกว่ารอที่จะร่วมทำบุญในครั้งนี้อยู่นะเออรอที่ว่าจะเปิดรับสมทบทุนเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะโอนเข้ามาในทันทีเพราะว่าก็รู้สึกว่าเอออย่างไหนๆมันจะท้าอะไรกันแล้วเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะซื้อเครื่องฟอกไตให้โรงพยาบาลอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็หันกลับไปทัวร์ลงคุณพันชัยอีกครั้งหนึ่งครับนักเขียนชื่อดังคนนั้นนะโดยการทวงถามคำตอบว่าอ้าวคุณจะเอายังไงจะรับข้อเสนอที่ตัวเองท้าคุณโจโฉไว้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงซึ่งนั่นแหละฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงล่าสุดณปัจจุบันนี้นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะฮะซึ่งเรื่องราวต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะนักเขียนคนนี้จะตอบกลับคำท้าของคุณโจโฉไหมหรือว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยก็รอติดตามคลิปนี้กันไว้ได้เลยนะถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตผมจะเอามาแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปนี้นะปักหมุดไว้ให้ในใต้คอมเมนต์นะครับก็รอดูดีๆได้เลยสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เนี่ยผมรักนะครับจะนำมาสรุปให้คุณได้รับรู้ก่อนใครและนำมาเล่าให้คุณฟังเป็นคนแรกเลยล่ะฮะ subscribe กันเอาไว้ตอนนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย